วัตถุประสงค์สำหรับการแต่งตั้งนักโทษเด็ดขาดให้มีตำแหน่งหน้าที่ผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเรือนจำ และการแต่งตั้งนักโทษเด็ดขาดให้ทำหน้าที่ผู้ช่วยงานเจ้าพนักงานเรือนจำ คือการให้นักโทษเด็ดขาดนั้นได้รับการฝึกฝน รวมถึงได้รับประสบการณ์ทำงานในด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาพฤตินิสัย การได้รับสวัสดิการ การศึกษา การเข้าสังคม และความปลอดภัย โดยหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดให้มีตำแหน่งหน้าที่ผู้ช่วยงานและผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเรือนจำมีดังนี้ครับ หนึ่ง เป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยม สอง ต้องโทษครั้งแรก สาม ไม่กระทำผิดในคดีอุกฉกรรจ์ สี่ ไม่เป็นผู้ร้ายรายสำคัญในคดียาเสพติด ห้า ไม่เป็นอาชญากรโดยอาชีพ หก ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย หรือถูกถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่ผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเรือนจำ หรือผู้ช่วยงานเจ้าพนักงานเรือนจำ เจ็ด นักโทษเด็ดขาดที่ได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเรือนจำนั้น จะต้องได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยงานมาแล้ว หนึ่ง ปี และข้อห้ามสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ช่วยงานและผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเรือนจำมีแค่สองข้อเท่านั้นคือ หนึ่ง ไม่ให้ผู้ช่วยงานและผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเรือนจำพกพาตะบองในทุกกรณี สอง ไม่ให้ผู้ช่วยงานและผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเรือนจำทำหน้าที่ช่วยงานบัญชี หรืองานที่เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารและคอมพิวเตอร์ ต่อไปคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งนักโทษเด็ดขาดให้ทำหน้าที่ผู้ช่วยงานและผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเรือนจำนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่กรมราชทัณฑ์ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ
และยังสามารถติดตามชมคลิปวิดีโอภารกิจอื่นๆของกองทัณฑปฏิบัติได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยค่ะ